สวัสดีค่ะจะไต่ฟูรี่นะคะ
วันนี้พี่น้ำขิงจะมาทำอะไรคะกับคุณยาย
มาคอกตะกะแตน
ไข่ตั๊กแตน
ตั๊กแตน
จะเก็บไข่ตั๊กแตนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมันมีใครขวางนี่ดิ
จ้าของดี ใส่เลย
ไปเลย
ใส่เลย ใส่หมดเลย
แล้วขอให้เราจับเบิ้งดิบ่
อ่ะ
จับได้
จับได้เลยนะ
ไหนดูซิดูซิบ้ามีไข่ยังไง
ดีคะ
ว้าเนี่ยเอาไว้แต่ฟักเอง ไหนไหนดูสิคะ
เอ๊ะ ขาดแล้ว
นี่แต่มันกันนั้นเอาจับเรียงสวยๆเรียงสวยๆเร็ว
จะให้เขาให้ทำแรงๆเหรอ
ไม่ต้องทำแรง แล้วไข่มันแตกน้องอิงทำด้วยไหมคะ
ครับ เลย
ทำด้วย
ทำด้วยทำสิคะ
ทำด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็
ไข่ตั๊กแตนอะไรคะน้องอิง
แต่ปะตะกร้า นี่
ของเราเยอะไหมพี่ขิงเอานำเสนอสิคะ
เริ่ม ของ ไทย
มันมีลักษณะยังไง
เป็นหนอเหรอ
ลักษณะเป็นยังไง
ไข่
มันเป็นหนอเหรอ
มันเป็นไข่ตั๊กแตน
ไข่มันเป็นแท่งๆ
ยายขอให้หลานกินน้ำโค้กนะ กลัวเกิดแค่
เดี๋ยวแม่จะเปิดให้ เดี๋ยวมาทำนี้ให้คุณยายเลี้ยงสวยๆก่อนช่วยกันเร็วๆ
ว่าอยากอยู่ในห้องเหรอ
อยู่ทุ่งนา มาเลี้ยงสวยยายก่อนเนี่ยเร็วๆ อันนี้ไข่รอบสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้เขาก็จะเก็บ เก็บไว้ถ้าฟักเอง ขยายพันธุ์ต่อนะคะ นี่ไข่ตั๊กแตนปาติก้ารอบที่สาม
เจ็ด
โตโตมันก็สิเอาออกขายแล้วค่ะมื้อแลงอ่ะน้ำขิง
ไม่ ไป ไปหยุดหนูเห็นแล้วถ้าจะพูดน่ะ
น้ำขิง น้ำขิงฝากกดไลค์ก่อน
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องขิงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ก็กิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย